ทุกวันนี้เกษตรกรเนี่ยมีความรู้ว่าการต่อยอดผลผลิตด้วยการแปรรูปเป็นการสร้างมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตร แต่ปัญหาก็คือจะทำยังไงล่ะที่เราจะแปรรูปให้มีมูลค่าสูงขึ้นมา แล้วก็สามารถที่จะคงคุณค่าได้ใกล้เคียงกับผลสดมากที่สุด อันนี้คือความท้าทายค่ะ จากปัญหาสุขภาพของตัวเองเนี่ยที่ผ่านการตัดมดลูกมาทำให้ร่างกายเนี่ยขาดฮอร์โมนเอสโตรเจน จึงเริ่มคิดว่าเราจะทำยังไงที่จะหาสารอาหารเนี่ยมาทดแทนในการใช้ยาเคมี จนกระทั่งเราพบว่าอะโวคาโดเนี่ยมีส่วนช่วยในส่วนตรงนี้ จึงทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่จะปลูกแล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ เราเริ่มปลูกมาประมาณ 4-5 ปีด้วยระบบอินทรีย์ เริ่มต้นจากการปลูกทุกสายพันธุ์ คัดว่าสายพันธุ์ไหนที่เหมาะสมที่สุดที่จะสามารถสกัดน้ำมัน เราจึงค้นพบว่าสายพันธุ์แฮสเป็นสายพันธุ์ที่สกัดน้ำมันแล้วมีคุณค่าสารอาหารได้สูงกว่าทุกสายพันธุ์ค่ะ ช่วงแรกๆเนี่ยเราก็ลองผิดลองถูกไปซื้อเครื่องจักรมา ผลปรากฏว่าสกัดออกมาแล้วเนี่ยเป็นสกัดร้อนนำผลไปวิเคราะห์ ปรากฏว่าแทบไม่เหลือคุณค่าสารอาหารเลย เราก็จึงเข้าไปปรึกษาที่คณะวิทยาศาสตร์มหาลัยเกษตรศาสตร์ ก็ชี้แนะว่าให้ใช้เทคโนโลยีการสกัดเย็นเข้ามาช่วย แล้วก็ช่วยปรับปรุงเครื่องจักรที่เราซื้อมา ก็สามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิให้ต่ำกว่า 50 องศาเซลเซียสได้ค่ะ การที่เราสกัดเย็นทำให้เราคงคุณค่าของวิตามินและกรดไขมันดีไว้ ความพิเศษของน้ำมันอะโวคาโดสกัดเย็นที่เราทำแตกต่างจากที่อื่นคือเราไม่ได้สกัดโคลโรฟิลออกทำให้เราอุดมไปด้วยโคลโรฟิลและกรดไขมันดีค่ะ เรามานำเป็นส่วนผสมของสกินแคร์อย่างเช่นสบู่ล้างหน้า แชมพู ครีมนวดผม ครีมกันแดด ลิปบาล์มส่วนกากที่เหลือจากการสกัดน้ำมัน เรานำไปแปรรูปเป็นสครับ และล่าสุดเราได้ร่วมพัฒนาวิจัยกับมหาลัยเกษตรศาสตร์ และอุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในการแปรรูปเป็นน้ำมันอะโวคาโดซอฟต์เจล ซึ่งเรียกได้ว่าเราเป็นที่แรกและก็ที่เดียวของประเทศไทยที่มีผลงานวิจัยรองรับค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนที่เราขายอะโวคาโดสดอย่างเดียวทำให้เราเห็นชัดเจนว่าเราสามารถมีสินค้าขายได้ตลอดทั้งปี มีผลกำไรที่มากขึ้นกว่าเดิม และที่สำคัญมีตลาดรองรับจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในอนาคตเราจะแปรรูปอะโวคาโดให้หลากหลายมากขึ้น เพราะปัจจุบันสินค้าเพื่อสุขภาพจากวัตถุดิบธรรมชาติที่ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราสามารถผลิตสินค้าคุณภาพที่ตอบสนองความต้องการของตลาดได้ ธุรกิจของเราก็สามารถที่จะแข่งขันและเติบโตได้ในระยะยาวค่ะ